สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพี่ตีจะมาแนะนำนะคะ สูตรในการดีท็อกซ์ลำไส้นะคะ ล้างลำไส้นะคะทำอย่างไรนะคะ สูตรในวันนี้นะคะเป็นการใช้วิธีการดีท็อกซ์แบบง่ายๆนะคะพี่ตีจะมาแนะนำสูตรแล้วก็เคล็ดลับดีๆด้วยนะคะ และวันนี้นะคะช่วงท้ายนะคะพี่ตีก็จะมีแจกนะคะไฟเบอร์ดีท็อกซ์ที่เป็นสมุนไพรสกัดจากธรรมชาติค่ะ ซึ่งมีส่วนผสมของผักและก็ผลไม้ สิบ ชนิดนะคะ ว่ามีอะไรบ้างนะคะ ในช่วงท้ายนะคะพี่ตีจะมีลิงก์นะคะ แจกฟรีกันทุกคนเลยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาในช่วงนี้นะคะ ทักมานะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักสูตรนะคะ ในการดีท็อกซ์ลำไส้แบบง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าค่ะ
สูตรในการทำดีท็อกซ์ง่ายๆเลยนะคะ กล้วยสองผล นมสดสองกล่องนะคะ นำมาปั่นรวมกันค่ะ ให้ทานตอนท้องว่างนะคะ แนะนำค่ะ ให้ทานตอนตื่นนอนมาใหม่ๆเลยนะคะ ช่วงก่อนประมาณหกโมงเช้านะคะ เพราะระบบขับถ่ายทำงานได้ดีในช่วงตอนเช้านั่นเองค่ะ สูตรนี้แนะนำให้ทำติดต่อกันสามวันนะคะ เพื่อช่วยให้ในการปรับเวลาของการขับถ่ายได้ด้วยค่ะ
วันนี้พี่ตีจะมาสาธิตวิธีการทานไฟเบอร์ดีท็อกค่ะ โดยปกติพี่ตีทานอยู่เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ ผลในการทานนะคะ หลายคนกลัวนะคะ ไม่ว่าจะมีอาการนะคะ กลัวว่าจะเป็นอาการเหมือนเรากินยาขับถ่าย หรือไม่ก็กินชาที่มีลักษณะอาการบีบรัดนะคะ บิดตรงบริเวณท้องก่อนเข้าห้องน้ำนะคะ พี่ตีเคยเจอปัญหานะคะ เคยทานตรงนั้นมาแล้วเนาะ ทำให้พี่ตีน้ำตาไหลเลยนะคะ แต่พอพี่ตีมาลองใช้นะคะ ลองทานไฟเบอร์ดีท็อกชุดนี้นะคะ ที่แจกสองซองนะคะ เมื่อทานเข้าไปนะคะ ตอนเช้ามานะคะ ประมาณตีห้าเนี่ย จะทำให้เราเข้าห้องน้ำปกติเลยนะคะ ไม่มีอาการบีบรัดหน้าท้องที่พี่ตีเคยเจอมานะคะ การขับถ่ายรู้สึกโล่งสบายนะคะ แล้วก็ดีมากๆเลยค่ะ เหมือนออกมาหมดเลยนะคะ แต่ว่าไม่ได้ให้เรารู้สึกเหนื่อยหรือเพลียนะคะ เพราะว่าส่วนผสมของไฟเบอร์ดีท็อกนี้นะคะ เปรียบเสมือนผักนะคะ หนึ่งกิโลนะคะ ซึ่งในนี้นะคะ จะเป็นทั้งผักและผลไม้นะคะ ผสมกันทั้งหมด สิบ ชนิดนะคะ ซึ่งเข้มข้นมากๆนะคะ มีส่วนผสมของ อย.นะคะ หมายเลขจดแจ้งนะคะ ที่สำคัญนะคะ จะมี อย.อยู่แล้วนะคะ หมายเลขจดแจ้งที่ถูกต้องนะคะ สามารถตรวจสอบได้นะคะ พี่ตีทานแล้วปลอดภัยค่ะ และก็ดีมากๆ ก็มีติดตัวไว้ และก็มีไว้ประจำบ้านด้วยนะคะ ไม่ใช่พี่ตีทานคนเดียวนะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็หลานพี่ตีก็ยังทาน ส่วนน้องสาวพี่ตีก็ให้ดาวน์โหลดแอปฟรีไปทานดูนะคะ ซึ่งก็เป็นที่ติดใจกันอยู่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวพี่ตีจะสาธิตให้ดูค่ะ เริ่มแรกนะคะ เตรียมมาน้ำอยู่ที่หนึ่งแก้วหรือว่าหนึ่งขวดนะคะ เป็นน้ำเปล่านะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตัด นะคะ จริงๆก็ฉีกซองง่ายนะ วันนี้พี่ตีใช้กรรไกรนะคะ ในการตัดนะคะ กลิ่นนะคะ จะเป็นกลิ่นหอมนะคะ เหมือนเอ่อกลิ่นผักแล้วก็ผลไม้นะคะ ซึ่งในนี้นะคะ ส่วนผสมนะคะ มีอะไรทั้งหมด สิบ ชนิดนะคะ พี่ตีจะมีรายละเอียดไว้ต่อจากคลิปวิดีโอนี้นะคะ รสชาตินะคะ จะออกเปรี้ยวอมหวานนะคะ รสกลมกล่อมค่ะ ไม่ได้หวานมากนะคะ แล้วก็ไม่เปรี้ยวมากจนเกินไปนะคะ ทานอร่อยค่ะ นี่นะคะ เมื่อเทลงมาก็จะเห็นนะคะ เป็นสีเขียวนะคะ จะเป็นผักนะคะ ผักที่พี่ตีจำได้นะคะ ก็จะมีผักโขมนะคะ อาร์ติโชกนะคะ ก็จะมี บรอกโคลีนะคะ ผลไม้ก็จะมีพวก fiber ก็จะเป็นสับปะรดนะคะ แล้วก็จะมีพวกส้มแขกนะคะ อื่นๆอีกนะคะ ทั้งหมดรวมกัน สิบ ชนิดนะคะ เขย่าค่ะ พี่ตีจะพกติดตัวโดยเฉพาะช่วงที่พี่ตีทานอาหารมื้อหนักๆนะคะ ก็จะเป็น ตัวช่วยที่ดีมากๆเลยนะคะ รสชาติอร่อยนะคะ แล้วก็ไม่มีกลิ่นผักที่เอ่อเป็นกลิ่นที่เป็นลักษณะฉุนนะคะ ทานง่ายอร่อยนะคะ อยากให้ลองทานดูค่ะ กดที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ตีจะให้ลิงก์ไว้นะคะ เป็นการทดลองทานฟรีค่ะ ปลอดภัยแน่นอนนะคะ กดมานะคะ